สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ อ่า วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ โม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ อันนี้จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยเนาะคุณผู้ชม เพราะว่า อ่า ได้ยินข่าวว่าจะมีนายลงนะครับ <laughs> บอกไปตั้งแต่ละบ่รู้ดอก แต่ว่ามันเป็นระเบียบครับ ปกตินี่หมองนี้เต็มเลยนะครับหมองหน้ารถผมนี่ อันนี้ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากครับ อ่า คลิปนี้ก็เช้าหน่อยนะครับ ตื่นเช้าเพราะว่า แป้งที่ผมใส่มานี่เขาลงเร็ว ลงเร็วเราก็ต้องรีบเก็บสเตย์นะครับ ผมจะมาเก็บสเตย์ละ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงนะครับ อันนี้ก็เสี่ยหนุ่มก็ตื่นแล้วนะครับ ใครที่ถามหาเสี่ยหนุ่มนี่นะครับ นี่ตัวเป็นๆเลยนะครับ ดูเมื่อคืนนี่เมานะครับ ใครทาแป้งให้ก็ยังไม่รู้นะครับเนี่ย เมาจัดนะครับ นี่รถพ่อครัวนะครับ ไปไหนไม่มีอดครับ อ่า ไม่มีคืออดนะครับ อ่า ไม่มีคืออดนะครับ เมื่อคืนนี่เมานะครับ ดูจากหลักฐานนะครับ โอ้ เป็นลังครับ สุดยอดนะครับ หมดเป็นลัง เสี่ยหนุ่มก็ใส่แป้งบางนามาตั้งแต่วันไหนครับเสี่ย
ตั้งแต่
ขนจักแร้ครับ
วันไหนวะ วันพุธ
มาตั้งแต่วันพุธวันนี้ก็วันศุกร์นะครับ โอ้ เสี่ยหนุ่มสายจวดนะครับ เสี่ยหนุ่มก็จะไป กรอกน้ำนะครับ นี่แป้งบางนาเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็รถมาจากที่เดียวกัน ใส่มาที่เดียวกันนะ ติดแป๊บฟิล์มนะครับ เนี่ยผมจะพาดูรถเสี่ยหนุ่มด้วยนะครับเนี่ย เคลมมาใหม่นะครับ ไม่ดิบเถื่อนเหมือนเดิมแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเคลมมาใหม่นะครับ นี่เป็นไงเท่ไหม อ่ากว่าจะเคลมได้ก็ปาเข้าไปเป็นปีนะครับ <laughs> นี่ก็เคลมเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม อ่า บางคนไม่ดิบเถื่อนแล้วนะครับ บางคนก็ใหญ่ๆนะครับ รู้สึกว่าจะใหญ่เกินไปนะครับ มันตกลงมาเกินเนาะ เราต้องดึงขึ้นอย่างนี้เนาะ มันจะได้สวย นี้ไม่ดิบเถื่อนแล้วนะครับ นี่สายโหด สวยๆนะครับ รถเสียหนุ่ม ตัวท้ายก็จะเหมือนเดิมครับ นี่เห็นไหมท่านผู้ชม ไม่ดิบเถื่อนแล้วนะครับ เปลี่ยนใหม่หมด อืมหกอันหกอันนะครับ ใหม่หมดเลย อ่า อันนี้ก็ใหม่มั้งเนี่ย เรือนเก่าวะ อันใหม่มั้งครับนี่ น่าจะใหม่ ดูจากลักษณะท่าทางแล้วนะครับ อืมไม่ดิบเถื่อนแล้วนะครับรถเสียหนุ่มเนี่ย นี่ก็จะมีบางฝุ่นนี้มาด้วยนะครับ เสียหนุ่มจัดเลย จัดบางฝุ่นนี้ด้วยนะครับ หลังล้อหน้านะครับ นี่ผมก็จะพาท่านผู้ชมมา ชมบรรยากาศ บนหางนะครับ บนตรงนั้นนะบังเกอร์นะครับ เป็นยังไงมาดูกันนะครับ นี่สะพานก็ บรรยากาศได้การครับ เอาเสียหนุ่มจะไปไหนครับเนี่ย โอ้ย จะไปอาบเปียงน้ำ โอ้ยของแมนเบิ่นเมาคักอ่ะ อันนี้รถเสียป๋อมนะครับ เสียป๋อมขับคันนี้นะครับ นี่ก็ใส่มาจากที่เดียวกันนะครับ ประกายไพลิน ผมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมชม ท้ายรถผมนะครับเฮ้ยเป็นไง ดากออกครับ ผมทำผิดนะทีแรกผมก็เนี่ยพลาดตัวเนี้ยตัวนี้ไปตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้นมาตรงนี้นะครับทำให้ตัวนี้ไม่มีอ่าสเตรัสนะครับ ก็เลยจะทำให้มันออก อ่าเราก็ต้อง พาดไปอย่างนี้ กั้นมันไว้นะครับ นี่เป็นไง ดูท้ายแต่ละคันนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะครับ ฝนตกหนักหนักมากหนักถึงหนักมากนะครับ อ่าเวลานอนนี่ก็ สุดยอดครับนอนดีเย็นครับ เย็นสบายเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บสเตย์ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันเวลาตอนเข้าไปลงนะครับ เนี่ย ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะอันนี้ อันนี้คือ มีระเบียบสุดๆแล้วตั้งแต่เห็นมานะครับ หาไทยมีระเบียบสุดๆเพราะว่า ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันเนาะแต่ว่ามีระเบียบเรียบร้อย รถก็ไม่ได้ล้างหรอกมองๆหน่อยครับท่านผู้ชม มองหน่อยนะครับ ขึ้นมาข้างบนก็มาดู อ่า โอ้ น้ำหงเลยบ่ครับเนี่ย เฮ้ย สุดยอดครับ ก็มาทำ มาเอาน้ำออกจากหลังผ้าใบนะครับ ของผมนี่ไม่มีเนาะ มีแต่ข้างหลังนี่สบาย ไหลจวดเลยนี่ คนอ่ะ สบาย สบายเลย ก็ เก็บสายสเตย์นะครับ คันนี้ก็ ลงเหลือร้อยกว่าลูกนะครับ นี่ ก็ลำบากครับ ไม่ขอลงดีกว่าถ้าเรือแบบเนี้ย อ่าครับ เดี๋ยวรอเจอกันตอนเข้าไปข้างในนะครับ อ่า ตอนลงนะครับ จะได้ลงหรือเปล่าวันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าออเดอร์จะลงวันนี้แหละครับ อืม เดี๋ยวเก็บผ้า เอ่อ เก็บสายสเตย์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บไม่ทัน ว่าเขาลงเร็วมากนะ <laughs> คนงานสิบคนรุมเลยนะ สิบรุมหนึ่ง โอ้ ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่าย เดี๋ยวจะตัดภาพไปตอนที่เข้าไปลงเลยนะครับ ชิปปิ้งมาบอกนะครับ ว่า ข่าวดีหรือข่าวร้ายนะครับ น่าจะได้นอนยาว <laughs> ถึงวันจันทร์วันนี้ก็วันศุกร์นะครับ อีกสามคืน ท่านผู้ชม อีกสองคืน โอ้ย เซ็งเป็ดแล้ว นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องโม่ซิ่งปูนด่วนด้วยนะครับ อ่า เรา ผมก็จะ นอนครับ ชิวๆ เขาเรียกไปลงมาตอนไหนก็ไปลงตอนนั้นแหละครับ รถก็รอลงอีกเยอะแยะครับ เยอะๆ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับ ครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากกดติดตามช่องโม่ซิ่งปูนด่วน แล้วก็เพจโม่ซิ่งปูนด่วนด้วยนะครับ ครับผม